สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะนะคะ โอเค วันนี้หมอควีนมาทำคลิปนะคะ ดูดวงประจำปี 2566 ปีกระต่ายของชาววันพุธกลางคืนกันค่ะนะคะศรัทธาปาฏิหาริย์พลังบุญหนุนนำจะนำพาท่านพบเจอเรื่องราวข่าวดีใดเกิดเรื่องเกิดสิ่งใดๆหนทางแก้ไขแนวทางต่างๆขอให้เทวดาประจำตัวของทุกท่านครูบาอาจารย์มาเปิดทางนะคะมาบอกมากล่าวได้นะคะขออนุญาตเปิดดวงของชาววันพุธกลางคืนทุกท่านคลิปนี้เป็นแบบภาพรวมแบบ general reading ค่ะนะคะไม่เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดเป็นพิเศษดังนั้นขอให้ท่านชมเป็นไกด์ไลน์นำทางเท่านั้นนะคะสิ่งไหนไม่ดีต่อใจเราอย่าไปกังวลค่ะเราดูเป็นแนวทางเป็นแนวคิดเป็นไอเดียไปค่ะโอเคค่ะไพ่ใบแรกที่ออกมานะคะเป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ดวงของชาววันพุธกลางคืนนะคะต้องฝ่าฟันต่อสู้ลุยนะคะไม่เสียเหงื่อไม่ได้ตังค์นะคะจะนั่งรอนอนรอก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะคือชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าชะตาเวลาดีก็ดีมากนะคะเวลาตกก็ตกสุดเช่นกันมักมีอุปสรรคจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนใกล้ตัวสร้างความนะคะปวดหัวความการต่อสู้การขัดแย้งกันซึ่งมันทำให้นะคะหน้าที่การงานของคุณสะดุดและมีอุปสรรคได้ส่วนนะคะปี 2566 เนี้ยสิ่งที่ต้องระวังเหมือนเดิมค่ะนะคะเรื่องเกี่ยวกับความขัดใจความขัดแย้งกันนะคะที่จะเกิดขึ้นให้คุณเตรียมระวัง คุณอาจจะตัดสินใจที่จะสร้างธุรกิจหรือทำงานในแบบที่คุณรู้สึกสบายใจนะคะหลังจากที่ผ่านๆมาคุณอาจจะอยู่ในช่วงของเหตุการณ์สถานการณ์ที่ลำบากใจหรือว่ามีความวุ่นวายในสายงานบริษัทหรือว่าในธุรกิจต่างๆที่คุณมีความเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดชาววันพุธกลางคืนต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากเลยนะคะแต่บนความโชคร้ายไม่ใช่โชคร้ายบนปัญหาของความวุ่นวายนะคะขออภัยค่ะบนความวุ่นวายของปัญหาชีวิตของคุณก็จะมีนะคะคนที่ดีเนี่ยเข้ามาหยิบยื่นนะคะให้คำแนะนำคำปรึกษาช่วยเหลือคุณจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือระลึกถึงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งพาในยามคุณทุกข์ยากที่พึ่งพาทางจิตใจนั่นเองนะคะเวลาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจกังวลสิ่งรู้สึกไม่ดีคุณจะนะคะเข้านั่งทำสมาธินะคะหรือว่าแผ่เมตตาจิตเพื่อจะให้นะคะชีวิตของคุณเจอทางออกนั่นเองนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ ดวงชะตาของชาววันพุธกลางคืนนะคะ สิ่งที่ควรระวังในช่วงต้นๆเดือนนะคะ มกราจนถึงเมษาเลยก็คือสุขภาพนะคะ การมีเรื่องราวขัดใจกับผู้อื่น หรือว่าผู้อื่นนำเรื่องราวความวุ่นวายใจ ความลำบากใจมาให้ท่านสถานที่นะคะฮวงจุ้ยที่อับหรือว่าอุปสรรคจากเพื่อนบ้านคนรอบข้างได้เช่นกันค่ะนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อนะคะ ระวังสุขภาพระวังเสียเงินเสียทองการถูกหลอก ไพ่ใบต่อไปการเดินทางการยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานใหม่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีให้กับท่านเช่นกันค่ะ ถึงเวลาที่ท่านอาจจะต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ หรือว่านะคะจะมีเรื่องราว ทำให้ท่านเนี่ยนึกถึงเรื่องราวอดีตนะคะ หรือว่าคิดถึงคนเก่าๆในอดีต แต่จะมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงาน หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันฉับพลันทันด่วนได้เช่นกัน สิ่งที่เคยทุกข์ใจสิ่งที่เคยแบกรับในปีๆที่ผ่านมาถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและหนักแน่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยเหลือ คุ้มครองท่านนะคะด้วยนะคะ ความดีงามที่ท่านได้ทำ อธิษฐานจิตเอานะคะ แล้วก็หมั่นสร้างบุญกุศลบุญบารมี ให้กับเทวดาประจำตัวท่านนะคะ บ่อยๆ ให้ท่านได้รับบุญกุศล ท่านจะมีพลังมีบารมีที่จะช่วยปัดเป่าอุปสรรค สิ่งไม่ดีต่างๆ และก็อำนวยพรชัยให้กับท่าน ชาววันพุธกลางคืนเป็นคนที่ทรหดอดทน และมีจิตใจที่ใจใหญ่ใจกว้างใจเมตตา กล้าได้กล้าเสียลุยทำทุกหนทางเพื่อจะได้เงินเข้ามาเลี้ยงดูครอบครัว support นะคะ และเป็นคนที่มีอำนาจบารมี คนยำเกรงคนเกรงขามเกรงกลัวนะคะ และมีความเกรงใจ แต่ทำไมถึงมีอุปสรรคเจ้ากรรมนายเวรมาเล่นงานเพราะว่านะคะ เนื่องจากเป็นคนใจกว้างใจดีนี่แหละ ก็เลยทำให้นะคะคนเนี่ย คิด หรือเอาเปรียบท่านได้ในบางช่วงบางจังหวะชีวิต หรือเขาเรียกว่าวิบากกรรมนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ได้ด้วยบุญกุศลนะคะ แล้วก็หนี้สินอาจจะยังตึงๆอยู่นะคะ ในช่วงปีนี้ช่วงต้นปี มกราถึงเมษาเหมือนที่บอกค่ะนะคะ สิ่งสำคัญเลยมีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ดีก็จะนำพาให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ขอให้อดทนหน่อยปีนี้ยังมีติดขัดอยู่นะคะ แต่ The Star ค่ะดวงดาวหลังจาก เมษาขึ้นไปแล้วดวงเปิดนะคะ จะมีเรื่องราวข่าวดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่ใหญ่ๆโตๆนะคะ จะได้เจอคนใหญ่คนโต จะได้พบคนมีอำนาจบารมีเข้ามาแนะนำหนทาง ชี้ทางให้ท่านเนี่ยได้เดินทางในทางที่ถูกหรือครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านมาอำนวยพรใจมาชี้แนะแนวทางให้ท่านได้ทำมาหากิน หรือว่าพบหนทางในการสร้างเงินสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่จากที่ล้มก็จะยืนนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ที่กราฟชีวิตจะพุ่งขึ้นได้นะ แต่หนี้สินมันยังตึงอยู่นะคะ บางท่านถามว่าหมดเลยไหม ก็ยังมีเหลือบ้างแต่บางท่านเนี่ยหนี้ค่อนข้างเยอะนะคะก็ยังมีเงินหมุนเวียนอยู่แต่ว่า มันยังมีช่วงติดขัดอยู่นะคะ ในช่วงหลังพฤษภามิถุนาขึ้นไปดวงขยับขึ้น Wheel of Fortune เป็นดวงของการโกยการเก็บการระวังในการใช้เงินแต่ท่านนะคะจะมีชื่อเสียง จะมีคนนะคะมานำพาท่านไป ทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ท่านเนี่ยมีเงินมาใช้จ่ายและนะคะจะมีเพศตรงข้ามมาคอยให้การช่วยเหลือให้คำแนะนำคำชู วันพุธกลางคืนจะมีไพ่ดาบและอุปสรรคขึ้นค่อนข้างเยอะในช่วงต้นปีตั้งแต่มกราถึงเมษามันมีความติดขัดความอึดอัดใจความลำบากใจอยู่แต่อย่าได้ถอดใจไปนะคะพลัง ความศรัทธาความคิดการลงมือทำการไม่ย่อท้อของท่านนี่แหละจะนำพาท่านให้นะคะได้ประสบความสำเร็จมันใช้เวลาหน่อยนะวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าสายทำงานเทาๆสาย dark สายอะไรอย่างนี้นะคะก็จะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงโกยเงินแต่อยู่ในทำนองคลองธรรมอยู่ในศีลในธรรมนะคะ คนที่นะคะ ประกอบธุรกิจ ทำด้านธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี ลูกค้าหรือว่าจะได้ขยับขยายธุรกิจเพิ่มพูนเพิ่มเติมขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีโชคลาภในบางช่วงลาภลอยหรือว่าค้าขายปังอย่างเช่นนะคะเป็นนายหน้าขายที่ดินเอ่ยนะคะค้าขายของมงคลหรือว่านะคะทำธุรกิจส่งออก Export Import หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับนะคะการค้าระหว่างประเทศเป็นต้นนี้ก็ได้นะคะหรือว่าคนที่คิดที่จะไปทำงานต่างประเทศนะคะก็จะไปเจอคนเป็นเพศตรงข้ามเลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำชู support หรือว่าได้งานที่ค่อนข้างมีรายได้ค่อนข้างสูงนะคะก็ลองดูเนาะทุกสิ่งทุกอย่างดูแต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกันบุญวาสนาบารมีก็ไม่เหมือนกันนะคะบางท่านก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรการมงคลสมรสนะคะมี เขาเรียกว่าครอบครัวได้เฮได้เฉลิมฉลองมีข่าวดีเกิดขึ้นหรือนะคะการ มีโชคลาภมีลาภลอยก้อนโตมากๆซึ่งทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ย เฉลิมฉลองร่วมกับคุณได้เช่นกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นดวงของท่านใดเนาะนะคะเพราะว่ามันเป็นภาพโดยรวม แล้วก็บุญกุศลที่ท่านทำจะทำให้ท่านมีลาภลอยเข้ามานะคะบ่อยๆเป็นลาภเล็กๆน้อยๆหรือลาภที่แบบเข้ามาประปรายแต่ก็ทำให้คุณมีเงินหมุนเวียน นะคะ ขอแค่คุณมีใจสู้มีพลังใจไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้นะคะ แล้วก็ ลุยคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างชาววันพุธกลางคืนเนี่ยเขาเรียกว่า ต้องทำด้วยตนเองค่ะ คาดหวังกับใครไม่ได้แล้วก็ ถ้าใจรักนะคะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ลองผิดลองถูกแล้วก็ลองทำอะไรใหม่ๆที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณลองทำดู บางทีสิ่งนั้นอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้คุณสร้างเงิน มากมายก็ได้เช่นกันนะคะ อย่าลดคุณค่าตัวเอง แล้วก็นะคะอย่าขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะว่าคุณสามารถที่จะทำอะไร ได้มากมาย ขอแค่นะคะ คุณไม่ ตำหนิตัวเองหรือว่าคุณไม่ เปรียบเทียบความสามารถของคุณกับใคร คุณเป็นคุณนะคะ คุณสามารถที่จะทำอะไร หลากหลายได้โดยที่คนอื่นก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันเหมือนคุณนะคะ เทวดาประจำตัวคุณรอบุญกุศล ที่คุณอุทิศให้อยู่ท่านจะได้ มาช่วยคุณนะคะ แล้วก็จักรวาลจะทำงานร่วมกับคุณได้ดีเมื่อคุณร่าเริงสนุกอารมณ์ดีแจ่มใสนั่นเอง ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืน ประสบพบเจอเรื่องราวดีๆ มีเงินมีทอง มีปาฏิหาริย์ไพ่มันอาจจะเป็นพลังงานลบเยอะ เพราะว่าไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านมาเตือนนะคะ ท่านก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะอย่าไปกังวลค่ะ เพราะว่าไพ่ ไม่การันตีหรือว่าไพ่ไม่สามารถลิขิตชะตาชีวิต คุณได้ทั้งหมดเป็นแค่อาจจะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ แต่ตัวท่านเองนี่แหละที่จะสามารถที่จะเลือกลิขิตชะตาชีวิตตนเองว่าจะให้สำเร็จแค่ไหน จะให้รวยแค่ไหน จะอยู่แบบไหนอยู่แบบเดิมๆหรือว่ากล้าที่จะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงรวยปังในปี 2566 ปีกระต่ายนี้ ทุกท่านทุกคนปีกระต่ายมันอาจจะเหนื่อย แต่การเหนื่อยของคุณมันจะได้มาซึ่งความสุขความสำเร็จ ในภายภาคหน้าค่ะ โชคดีนะคะ